น้ำกาแฟไหลลงมาแล้ว กล่องเครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับมันจะมี2ชั้นเหมือนกับตัวบดกาแฟตัวนี้ผมจะไม่แกะซ้ำนะครับเพราะว่ามันก็มีลักษณะเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูตัวชงกาแฟตัวนี้กันเลยนะครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้างที่ ROK เขาเตรียมไว้ให้กับลูกค้านะครับ ความสูงของกล่องก็อยู่ที่ประมาณ30เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ17เซนติเมตร เครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับรุ่นพี่ของเขานะครับจะเป็นกล่องอลูมิเนียมรุ่นหลังๆมาจะเป็นกล่องกระดาษหมดแล้วนะครับก็จะมีคำว่า improve ก็คือมีการปรับปรุงของอุปกรณ์เขาอยู่ตลอดเวลาสำหรับเครื่องชงกาแฟแบบ Espresso นะครับก็มีการได้รับรางวัล ของเครื่องชงกาแฟด้วยมือด้วยนะครับ ด้านถัดมา ด้านนี้นะครับก็จะเป็นคู่มือแบบคร่าวๆเราสามารถดูจากตรงนี้ก็สามารถชงกาแฟด้วยเครื่อง ROK ตัวนี้ได้เลย ด้านถัดมานะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็สนุกกับการใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเขาก็แนะนำมาอย่างนั้นแล้วก็ช่องทางในการ ดูข้อมูลเพิ่มเติมของเครื่อง ROK แบบต่างๆนะครับก็มาดูที่เว็บไซต์ตรงนี้ได้เลย สำหรับด้านนี้นะครับก็เป็นคู่มือในการแนะนำส่วนต่างๆของเครื่อง ROK นั่นเอง สำหรับฝากล่อง ก็ไม่มีข้อมูลอะไร ด้านฐานของกล่องก็มีข้อมูลประมาณนี้นะครับ แล้วก็แงะตรงนี้นะครับง่ายๆดี เปิดขึ้นมา พอเปิดขึ้นมานะครับเราก็จะเจอ ตัวเครื่องแล้วก็กล่องขนาดเล็กที่อยู่มุมตรงนี้นะครับ น่าจะดึงกล่องที่อยู่มุมตรงนี้ขึ้นมาก่อนเพราะว่ามันมีฐานอยู่นะครับ ข้างในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับเหลือแต่ตัวเครื่อง ก็สามารถ ดึงออกมาได้เลย ที่ใต้กล่องนะครับมันก็จะมีกระดาษแผ่นนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ของเขารับประกัน10 ปีเลยนะครับ ก็มีรายละเอียดประมาณนี้ แล้วก็มีกระดาษแผ่นเล็กๆแผ่นหนึ่งนะครับเตือนไว้ด้วยว่า ขณะที่ใช้งานให้ยืนประมาณนี้อย่าก้มแบบนี้นะครับเดี๋ยวเกิดอันตราย ก็มีตัวแจ้งเตือนให้กับเรามาด้วย ขณะที่เรายกขึ้นนะครับมันก็หนืดๆอยู่นะครับ ยกขึ้นก็ประมาณนี้ เดี๋ยวหมุนรอบให้ดู เวลากดลงนะครับก็ยังมีความหนืดอยู่นะครับ มีความหนืดอยู่ สำหรับกระดาษแผ่นนี้นะครับก็เป็นคู่มือ อีกครั้งหนึ่งนะครับเราสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นคู่มือในการใช้เครื่องชงกาแฟของ ROK เขา ครับมันก็จะมีการแนะนำอยู่ที่ตรงนี้ ส่วนการที่จะเอากระดาษแผ่นนี้ออกนะครับผมเคยแนะนำในการ ดึงตัวนี้ออกแล้วในเครื่องบดกาแฟนะครับ มันจะเป็นเฟืองตรงนี้นะครับแขนตัวนี้มีอะไรขายนะครับ ไปดูที่เว็บไซต์เขามีอะไรขายหมดเลยก็จะมีโลโก้ ROK อยู่ตรงนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวโลโก้นะครับก็มีรอยบุบเข้าไปนะครับก็ลึกพอสมควร ก็ประมาณนี้ สำหรับความสูงจากฐานนะครับถึง ตัวบนนะครับตัวบนตรงนี้นะครับก็ประมาณ15เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องตรงที่ทำให้เกิดแรงดันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ พลาสติก นะครับหรือซิลิโคนนุ่มๆนะครับ นุ่มๆก็ประมาณนี้ เดี๋ยวให้หมุนให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกแขนของเจ้าเครื่อง ROK ตัวนี้ขึ้นนะครับ ลองดูว่าเจ้าซิลิโคน ที่อยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีปฏิกิริยายังไง ลองยกขึ้นดู ก็ประมาณนี้นะครับลองกดลง ขณะที่กดลงก็ยังหนืดเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ ที่ตัวฐานนะครับก็จะมีการหล่อเป็นรูปเมล็ดกาแฟนะครับนูนๆขึ้นมา นิดนึงนะครับ นี่ก็เป็นรอยต่อระหว่างฐานกับขาก็ประมาณนี้ พื้นผิวของ ตัวฐานที่ หล่อเป็นรูปเมล็ดกาแฟนะครับ ก็ประมาณนี้ ที่ฐานของเครื่องชงกาแฟ ROK ตัวนี้นะครับก็จะมีลูกยางด้วยกัน4มุมนะครับ นิ่มๆอยู่ ตัวโลโก้แล้วก็ข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะเป็นรอยบุ่มลงไปนะครับเดี๋ยวผมเอาด้านข้างให้ดูก็ประมาณนี้ มาดูอีกกล่องนะครับมันจะมีด้วยกัน3อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ในกล่องนี้เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกล่องว่ามันเป็นลักษณะยังไงก่อนนะครับ ก็จะเป็นรูปทรง สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นรูปทรงสามเหลี่ยม ก็ประมาณนี้ แล้วก็จะใช้มีดมากรีดสติกเกอร์ตรงนี้ออก ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมก็จะใช้มีดกรีด มันจะมีที่แกะอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาได้ไหม เดี๋ยวแกะออกมาดูพร้อมกันเลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ที่อยู่ในกล่อง ชิ้นที่หนึ่ง เป็นก้าน เป็น bucket นะครับที่เราจะได้กาแฟมาจากตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวตัดผงกาแฟ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว Double Exit Spot นะครับก็คือตัวแยกออก เดี๋ยวจะให้ดู แล้วมี อันนี้ไม่ได้เขียนบอกไว้ มาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกเลยนะครับคือ Portable Filter นะครับส่วนใหญ่คนไทยก็จะเรียกว่าตัวนี้เป็น bucket นะครับ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับตัวนี้มันจะ ไม่มีรอยต่อ ตรงด้ามจับเห็นไหมครับก็จะมีคำว่า ROK นะครับแล้วก็ข้างบนก็จะมีคำว่า TM อยู่ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเขี้ยวไปเกาะกับตัวเครื่องล็อกนะครับ นี่ทางออกของกาแฟ ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะไปลองหาอุปกรณ์เสริม ตัวนี้ดูนะครับที่มันเป็นตะข่ายที่ไม่มีตัวครอบแบบนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอามาให้ดูกัน นะครับก็ประมาณนี้ อุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับคือ Double Exit Spot นะครับก็คือทางออก2ทางนะครับ เราแกะไปพร้อมๆกัน นี่นะครับ ก็เป็นใสๆแบบนี้ ทางออก เดี๋ยวจะลองเสียบกับตัว Portable Filter นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีร่องอยู่นะครับ มันก็จะไปเกี่ยวกับล็อกที่อยู่ตรงทางออกของกาแฟตรงนี้นะครับทางออก2ทางของเขานะครับ แล้วก็สวมเข้าไปเข้าหากันได้เลยนะครับ มันก็จะดังแก๊กนิดนึง เข้าร่องแล้วก็ดังแก๊กสามารถหมุนปรับ ทิศทางเรา ต้องการได้เลยนะครับ ทิศทางที่เราต้องการ ว่าเราจะวางถ้วยกาแฟยังไง ก็ประมาณนี้นะครับ ดึงออกก็ดึงออกง่ายๆเลยนะครับ ก็ดึงง่ายๆประมาณ อุปกรณ์ถัดมานะครับก็เป็นตัว ช้อนตักผงกาแฟแล้วก็เป็น tamper ด้วยนะครับเดี๋ยวแกะพร้อมๆกัน ก็มีลักษณะประมาณนี้ มีคำว่า ROK อย่างนี้ด้วยนะครับ ให้ดูตัววัสดุก่อน จากที่ดูหลายๆคลิปมานะครับไม่มีใครแนะนำตัวช้อนตัวนี้นะครับแล้วก็ tamper ตัวนี้ผมเห็นว่ามันจะเป็นเอานิ้วกดแล้วก็เลื่อนเพราะว่าเห็นมันอะไรครับมันเว้าเข้ามาใช่ไหมครับแต่มันแน่นเลยนะครับพยายามแกะแล้วแกะไม่ได้แกะยากก็เลยไม่แกะนะครับ จริงๆแล้วมันเอาไว้ สำหรับใช้นิ้วกดเวลาเรากดลงไปใน Portable Filter นะครับ Portable Filter หรือ Bucket ที่เราเรียกกันนะครับกดกาแฟลงไปหรือแทมกาแฟลงไป นะครับ แต่ผมไม่ใช้ละครับตัวนี้เพราะว่า ผมเคย แกะกล่องตัวนี้ให้พวกเราดูกันแล้วนะครับ อันนี้น้ำหนัก700กว่ากรัมนะครับเป็น tamper ของ ROK เลย สำหรับซองตัวนี้นะครับที่ไม่ได้อยู่ในรายการนี้ ผมจะแกะให้ดูอีกทีนะครับหลังจากที่ผมใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วผมจะล้างถอดเครื่องออกมาให้เราได้รู้กัน ไม่อยากให้ฝุ่นมันเข้านะครับเพราะว่า แกะออกแล้วฝุ่นต้องเข้าแน่นอนก็เลยอยากรักษามันไว้ คอยติดตามกันนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าในซองนี้มันเป็นลักษณะยังไง ในการเอาตัว Portafilter หรือ Bucket นะครับเข้าไปที่เครื่อง ROK นะครับก็ดูที่เขี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็ดูที่ร่องของเขาด้วยนะครับเวลาเอาใส่นะครับ มันก็จะอยู่ปลายมันก็จะอยู่ประมาณทางด้าน ขวามือ มุมไหนก็ได้นะครับด้านนี้ก็ได้นะครับแต่ผมกลับให้ดู มันก็จะอยู่ด้านนะครับทางด้านนี้เสมอ นะครับไม่ว่าเราจะใช้ ตัวล็อกข้างไหนก็แล้วแต่นะครับตัวนี้มันจะอยู่ด้านนี้เสมอเลยนะครับจากนั้นก็ หมุนเข้าไปนะครับผมติดมุมกล้องนะครับก็ ดันเข้าไปเลย จะจับขาก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับขาไหนก็ได้จับฐานก็ได้ แล้วแต่เราถนัดนะครับอันนี้ผมติดที่กล้องแล้วก็ดูทำให้เราดูด้วย ก็จะหนืดๆนิดนึงช้าๆนิดนึงนะครับ สำหรับตัว Portafilter ตัวนี้นะครับมันมี2แบบนะครับแบบที่มากับเครื่องจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครอยากได้ตัวที่มันเป็นตัวรูใหญ่ๆแล้วก็เป็นตะข่ายนะครับต้องซื้อเพิ่มราคาอยู่ระหว่างพันนะครับบวกลบนะครับพันบวกลบ ประมาณนั้น สำหรับตัวนี้ก็ ผมคิดว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันยัง ผมคิดว่ามันวัสดุไม่ถูกใจเท่าไหร่ผมจะลองไปซื้ออีกตัวหนึ่งมาว่ามันเป็นยังไงนะครับ หมุนออกก็ หมุนกลับไปที่เดิมครับ ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับคนไม่เคยใช้แบบนี้นะครับ ก็หมุนออกมา ประมาณนี้ เรามาลองชั่งน้ำหนักกันนะครับเครื่องนี้ยังไม่เคยเติมน้ำลงไปสักหยดเลยแล้วก็ตัว Portafilter ตัวนี้ยังไม่เคยเติมผงกาแฟลงไปเลยดังนั้น น้ำหนักมันยังบริสุทธิ์อยู่ ฝากนิดนึงนะครับตัว Portafilter ตัวนี้หรือตัว bucket ที่เติมผงกาแฟตรงนี้นะครับ ใช้แรกๆนะครับมันยังอยู่ที่ตัว O อยู่ด้ามของมันนะครับพอผมหมุนเล่นๆไปหมุนมานะครับมันมาที่ตัว R ใกล้จะมาถึงตัว R แล้วนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับว่าใครจะใช้เครื่องนี้ก็พยายามขันให้แน่นหน่อยน้ำจะได้ไม่ไหลออกด้านข้างนะครับ เราจะยกพระเอกเราขึ้นชั่ง อย่าลืมซื้อหวยงวดนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 1,732 กรัม 31 กรัมนะครับ 1731 ซื้อเลยนะครับ ผมจะพาพวกเรานะครับเติมน้ำลงใน bucket นะครับถังน้ำตรงนี้ของตัว ROK นะครับว่าเราจะต้องเตรียมน้ำเท่าไหร่ก่อนที่เราจะทำการชงกาแฟด้วยเครื่อง ROK ตัวนี้ ผมก็เตรียมน้ำที่จะเติมลงในโถตัวนี้นะครับหรือถังตัวนี้แล้วก็มีโถน้ำรองรับข้างล่างนะครับตอนนี้ชั่งไว้ที่ 170.4 กรัมนะครับตัวนี้หนักประมาณนี้ถ้าน้ำเกินมาเท่าไหร่เราก็มาทำการคำนวณดูว่าเราจะต้องเตรียมน้ำเท่าไหร่เดี๋ยวไปทดลองกันเลยนะครับ ผมก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ ก็ปิ่มๆนิดนึงนะครับ ก็จะได้รู้กันนะครับ จากนั้นผมก็จะเอาตัวโถนะครับ มาลองไว้ข้างล่างนะครับเพราะว่าตัว Porta Filter หรือตัว bucket เรายัง ไม่ได้ใส่ผงกาแฟนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นในข้างหน้าเพราะว่า เราเพิ่งใช้กันครั้งแรก เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็จะเริ่มยกแขนของเจ้าตัว ROK ขึ้น มาดูนะครับว่าน้ำจาก bucket ไหลลงยังไงจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ พอยกขึ้นนะครับเห็นไหมครับน้ำมันเริ่มไหลลงเลยครับผม ขนาดยกยังไม่สุดนะครับ น้ำก็ไหลลงไปแล้วนะครับ ไหลทะลุไปยังตัว portafilter เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนใส่ผงกาแฟมันจะเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นแสดงว่าเรายกน้ำเรายกแขนของตัว ล็อกขึ้นก็แสดงว่าน้ำก็จะไหลลงไปแช่กับตัวผงกาแฟที่อยู่ในตัว portafilter หรือตัว bucket นะครับ ก็ประมาณนี้ น้ำก็ไหลประมาณนี้ มันยังมีน้ำหลงเหลือนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรแล้วก็บวกไปนิดหน่อย เราก็จะเอาโถน้ำที่น้ำมันไหลลงไปชั่งดูว่าเราต้องเตรียมน้ำเท่าไหร่นะครับ เราชั่งได้เท่าไหร่เราก็ลบด้วย 170.4 นะครับ เป็น 279.8 กรัมลบด้วย 170.4 ก็เหลือ 109.4 ก็เตรียมน้ำประมาณสัก120 กรัมหรือ 120 ml นะครับในการชงแต่ละครั้งก็ประมาณนี้ อย่าลืมนะครับของเหลว น้ำหนักกับปริมาณมันจะเท่ากันนะครับถ้าเป็นของเหลวดังนั้นน้ำเราสามารถที่จะตวงด้วยวิธีการชั่งก็ได้นะครับหรือใช้ตัว ขีดวัดก็ได้ก็แล้วแต่ที่เราสะดวกนะครับถ้าเรามีตาชั่งเราก็ชั่งน้ำหนักได้เลยนะครับ 1,000 ml เท่ากับ 1,000 กรัมนะครับ เราจะมาเติมผงกาแฟลงในตัว portafilter ตรงนี้กันผมมีประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนนะครับ ผมใช้ moka pot มาก่อนนะครับ โดยปกติก็จะใช้ประมาณ 18-20 กรัมนะครับแต่กาแฟบางชนิดนะครับอย่างผมมาลองใช้ของยี่ห้อนี้ดูนะครับผมต้องใช้ 26 กรัมใน bucket ที่เป็น moka pot ที่เป็น3 cup ตัวนี้ปกติใช้ 18 กรัมแต่ยี่ห้อนี้ใช้ 26 กรัมนะครับก็แตกต่างกันเลยดังนั้นนะครับจากประสบการณ์ถ้าเราจะใช้เมล็ดกาแฟ ยี่ห้อไหนควรเอาเมล็ดกาแฟนั้นมาตวงที่อุปกรณ์ของเราก่อนที่จะไปบดนะครับ กาแฟที่ใช้ทดลองในคลิปนี้นะครับก็คั่ววันที่ 24 เดือนมีนานะครับปี 2001 คลิปที่ทำวันนี้ก็วันที่ 30 นะครับเดือนเดียวกันปีเดียวกัน เปิดถุงมานะครับผมอยากให้ได้กลิ่นเหมือนผมจังเลยนะครับ มันหอมมาก อันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าอยากให้เราได้รับรู้กันนะครับว่าถ้าเราได้กาแฟ ตัวใหม่มาให้มาตวงกับ ภาชนะของเราก่อนที่จะไปบดนะครับเราก็จะได้รู้ว่ายี่ห้อนั้นๆควรใช้กี่กรัมกี่กรัมแล้วก็จดบันทึกไว้ด้วยนะครับ เทเมล็ดกาแฟลงไป อย่าลืมนะครับก่อนนำกาแฟไปบดที่เครื่อง น้ำกับช้อนส้อมนะครับเอามาคนกันก่อน เพื่ออะไรครับจำได้ไหมครับเพื่อไม่ให้ ผงกาแฟมันไปติดที่ตัวบดนะครับ แค่ช้อนส้อมอันเดียวนะครับใส่ จุ่มแล้วก็มาคน แล้วก็เอาใส่ตัวบดแล้วก็จะไม่ได้เห็นผงติดที่ตัวบดนะครับ คลิปนี้ชงด้วยเครื่อง ROK ก็บดด้วยเครื่อง ROK ไปเลย อันนี้ขนาด 12 คลิกของ เครื่อง ROK ก็ได้ประมาณนี้นะครับ มีตัวช่วยนะครับก็เอาไม้ไผ่นี่นะครับ ไม้ไผ่ตัวนี้ก็ มีประโยชน์นะครับ ใช้กับเครื่องชงกาแฟได้หลายอย่างนะครับ โดยปกติเขาจะใช้กับไซฟอนนะครับไม้ไผ่ตัวที่ผมใช้ตัวนี้ จากนั้นนะครับก็ใช้ tamper ตัวนี้นะเป็นของ ROK ด้วยนะครับ หน้ามันจะได้กันพอดีเลย แค่วางไว้แล้วก็หมุนๆนะครับ แทบจะไม่ต้องกดเลยเพราะว่ามันหนักอยู่700กรัมอยู่แล้วนะครับ ก็กดนิดนึงนะครับไม่ต้องกดเยอะ ก็จะได้ ตามเส้นขอบนี้พอดีเลย อันนี้เป็นน้ำร้อนแล้วนะครับ ประมาณ90องศา พอเติมเสร็จแล้วก็ จำได้ไหมครับยกขึ้น เอาน้ำไปอะไรครับ ไปแช่กาแฟ Hey Siri Timer 30 second
Your timer is set for 30 seconds.
โอเคก็ประมาณสัก30วิก็พอนะครับ อันนี้แล้วแต่สูตรนะครับเรื่องการ แช่น้ำ กับกาแฟนะครับ อ้าวดังแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มกด แล้วนะครับ น้ำกาแฟไหลลงมาแล้ว มีเสียงลมออกด้วย ก็1ช็อตก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะได้ครีมมาออกมา นิดนึง พอแล้วน่าจะประมาณนี้นะครับเพราะ1ออนก็จะได้แก้ว1ออนที่ผมเอามาใช้ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับชนิดกาแฟการคั่วด้วยนะครับ แล้วก็ ผมใช้12คลิกของ ROK ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ หอมนะครับ ขณะที่ผมกดตัวแขนมันลงไปนะครับ1ครั้งของผมจะได้ น้ำกาแฟออกมาเท่ากับแก้ว1ช็อต1 cup หรือ1ออนนะครับแก้วตัวนี้ก็แล้วแต่พื้นที่จะเรียกมันเรียกไม่เหมือนกันในเรื่องของปริมาณกาแฟนะครับ ก็ดึงกาแฟออกมาได้รสชาติตามที่ซองเขาเขียนไว้เลยเนื่องจากเรา แช่น้ำกับกาแฟเพียง30วิแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ขนาดของกาแฟที่คั่วนะครับก็อยู่ระดับกลางนะครับแล้วก็เพิ่งคั่วมาเพียงแค่6วันเองแล้วก็มาทดลอง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็จะมีอะไรเกี่ยวกับเครื่องนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนำเสนอไปเรื่อยๆเพราะว่าผมจะออกไปพื้นที่ต่างๆก็จะนำเครื่อง ชงกาแฟผมเท่าที่มีนะครับไปตามพื้นที่แล้วก็ดูวิวต่างๆเพราะว่าทุกอย่างเราพยายามใช้แบบแมนนวลนะครับไม่ได้ใช้แบบเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็จะมีเครื่องชงกาแฟที่หลากหลายโอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม กันในคลิปหน้าสวัสดีครับ หลังจากที่ชงเสร็จแล้วนะครับก็ดึงตัว portafilter ออกมาหรือ bucket นะครับแล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ผมก็จะพยายามพูดคำว่า portafilter นะครับเวลาเราไปต่างประเทศเราจะได้คุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ได้ผลออกมาเป็นแบบนี้ในคลิปนี้นะครับในคลิปถัดไปนะครับผมก็จะทดลองให้มันแตกต่างกันออกไปแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ